ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีว่าผมไปเจอบทความบทความหนึ่งนะครับในร้าน Crawford Metal Detector นะครับซึ่งเป็นร้านเครื่องตรวจจับโลหะชั้นนำของประเทศอังกฤษนะครับ บทความนี้มีคนเข้าไปดูเยอะเลย ผมเลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เขา บอกเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการเดินเครื่อง Minelab Equinox นะครับซึ่งเป็นเครื่องตรวจจับโลหะสำหรับมืออาชีพนะครับ เป็นเครื่องหลายความถี่นะครับ ก็แบ่งเป็น ห้า เทคนิคด้วยกันนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับเป็นเทคนิคการตั้งค่าความไวนะครับ การปรับความไวนะครับก็คือ ง่ายๆเลย เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ เรากดลบก็คือลดความไวบวกก็คือเพิ่มความไวนะครับ ยิ่งไวจะยิ่งลึกแต่มีสัญญาณรบกวนตามมา เอ๊ะแล้วเราควรจะปรับความไวตรงไหนให้เหมาะสมนะครับ ตอนเริ่มนะครับให้เรา เดินด้วยความไวต่ำก่อนนะครับ เช่นสัก สิบห้า นะครับ จากที่แม็กซิมัมเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบแปด แล้วแต่ซีรีส์นะครับ การเดินความไวต่ำนะครับ เพื่อให้เครื่องปรับสภาพกับพื้นที่บริเวณนั้นก่อนนะครับ ให้เครื่องเรียนรู้ก่อนนะครับ ว่าเป็นลักษณะนี้ เมื่อเราเจอวัตถุต้องสงสัยโลหะต้องสงสัยที่มีค่านะครับ ให้เราค่อยๆเพิ่มนะครับ ฟังเสียงโลหะว่า มันชัดขึ้นไหม ชัดขึ้นไหมก็เพิ่มความไวไปอีก เพิ่มความไวไปอีกนะครับ จนกระทั่งเริ่มมีเสียงรบกวนนะฮะ เริ่มมีเสียงรบกวนก็แก๊กก็แก๊กมาให้เราลดความไวลงมานิดนึงนะครับ เพื่อหาโฟกัสจุดสมดุลของความไวที่เหมาะสมนะครับ จะไม่มีค่าตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการ หน้างานที่เราเดินนะครับ แล้วก็วัตถุเป้าหมายของเรานะครับ ว่าเราจะหาเครื่องประดับขนาดเล็ก หรือว่าจะหาของใหญ่ ดังนั้น การเรียนรู้และประสบการณ์นะครับ การฝึกบ่อยๆ จะช่วยให้เราเรียนรู้การปรับค่าความไวที่เหมาะสม กับหน้างานของเรานั่นเองครับ เทคนิคที่สองนะครับคือการเลือกโหมดให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับเขาจะมีทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ วิธีเปลี่ยนโหมดก็คือกดตรงนี้ฮะนี่ฮะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ นะครับ อันแรกก็คือโหมด park นะครับโหมด park นะครับเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีขยะโลหะปนเปื้อน เช่นสวนสาธารณะสนามเด็กเล่น โหมดนี้นะครับจะช่วยกรองขยะออกและยังสามารถตรวจจับเหรียญเครื่องประดับและสิ่งของมีค่าอื่นๆได้ดีนะครับ มาที่โหมดต่อไปนะครับ โหมดนี้ชื่อว่าโหมด field ครับก็คือโหมดทุ่งนานะครับ โหมดนี้นะครับออกแบบมาเพื่อค้นหาสิ่งของโบราณและเหรียญนะครับในพื้นที่เก่าๆนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่อยู่ไกลจากสัญญาณรบกวนนะครับ ต่อไป Beach Mode นะครับหรือว่าโหมดทะเลนะครับ จะเหมาะสำหรับชายหาดทรายเปียกทรายแห้ง หรือว่าแช่น้ำทะเลนะครับ มันจะ ช่วยป้องกันเสียงรบกวนจากแร่ธาตุจากน้ำเค็มนะครับ และสุดท้ายนะครับมาที่โหมด Gold นะครับ โหมด Gold เนี่ยใช้ค้นหาทองคำชิ้นเล็กๆในดินที่มีแร่ธาตุสูงนะครับ ให้ความไวสูงและปรับสมดุลดินเพื่อรับมือกับสภาพที่ยากลำบากครับ ดังนั้นนะครับ การใช้งานในสถานที่จริง เราต้องสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ เช่นเราไปเดินทะเล เราต้องใช้โหมดทะเลนะครับ แล้วปรับความไวให้สมดุลกับ สภาพทรายเปียกทรายแห้งนะครับ ถ้าทรายแห้งเราอาจจะเพิ่มความไวสูงได้นะครับ ถ้าทรายเปียกเราอาจจะลดความไวลงมา เพราะว่ามันมีสัญญาณรบกวนเยอะนั่นเอง และที่สำคัญนะครับก็อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนโหมดในพื้นที่เดิมนะครับ เราเดินพื้นที่เดิมๆด้วยโหมดนี้ ให้เราลองเปลี่ยนโหมดดูบ้างครับ บางทีอาจจะช่วยให้เราเจอโลหะมีค่าที่โหมดเดิมนะครับ โดน เสียงรบกวน หรือโดนโลหะอื่นบดบังไว้ก็ได้ครับ ซึ่งการเลือกโหมดนะครับ เราอาจใช้เทคนิคผสมผสานกับการแกว่งจานนะครับ ในพื้นที่ที่มีขยะหนาแน่นโลหะหนาแน่นนะครับ ให้เราแกว่งจานช้าๆครับ แต่ในพื้นที่ที่มีโลหะกระจายตัวอยู่ห่างๆนะครับ เราอาจจะแกว่งจานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ การ ground balance คือการช่วยเครื่องนะครับ ตอบสนองต่อโลหะใต้ดินได้ดีขึ้น และลดสัญญาณรบกวนจากแร่ธาตุในดินนะฮะ ในกรณีที่ดินไม่มีแร่ธาตุนะครับ ให้เราปรับ ground balance ไปที่ศูนย์เลย แต่ในกรณีที่ดินมีแร่ธาตุนะครับ จะมีวิธี ground balance สามแบบนะครับใน Equinox นะครับ ก็คือ หนึ่ง ground balance manual เรากดบวกลบตั้งค่าเองเลยนะครับ ฟังเสียงเองดูจุดที่เหมาะสม สอง ground balance auto นะครับ ก็คือให้เราปั๊มจานและให้เครื่องเลือกค่า ground balance ที่เหมาะสมเองครับ และ สาม ground balance แบบ tracking นะครับ คือให้เครื่อง ground balance อัตโนมัติตลอดเวลาที่เราเดินเลยครับ ground balance ตลอดเวลานะครับ ในปกติแล้วการ ground balance นะครับต้องทำก่อนเดินนะครับ หรือเราเปลี่ยนหน้างานเปลี่ยนพื้นที่เราต้องทำ ground balance ใหม่ครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเราเดินเดินไปมีสัญญาณรบกวนเยอะขึ้นนะครับ ให้เราทำ ground balance ใหม่นะครับ ยกเว้นว่าเราเปิด tracking ไว้อย่างที่ผมอธิบายนะครับ ซึ่งคลิป ground balance นะครับ ผมจะแยกไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เทคนิคที่ สี่ Recovery Speed ครับ คือความเร็วในการประมวลผลเมื่อเครื่องตรวจจับโลหะที่อยู่ใกล้กันครับ Recovery Speed นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Speed จานนะครับ ให้เรากดฟันเฟืองนะครับ เลือกโหมดย่อย นะครับ มาที่อันสุดท้ายเลยครับนี่ฮะ มันจะปรับได้นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ ของ เก้าร้อย เขาจะปรับได้ แปด ระดับครับ การตั้ง speed จานต่ำนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่โล่งนะครับ สัญญาณรบกวนน้อยๆ เน้นการหา โลหะวัตถุที่อยู่ลึก speed จานสูง เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีขยะเยอะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ speed จานในการแยกโลหะที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เช่นการหาเครื่องประดับที่ตกอยู่ในพื้นที่ที่มีตะปูเยอะๆ ฝาเบียร์เยอะๆ แบบนี้เราต้องใช้ speed จานสูงนะครับ หากเราไม่แน่ใจว่าจะตั้ง speed จานแบบไหนก่อนนะครับ ให้ตั้งที่ระดับกลางๆก่อนนะครับ แล้วทำการสำรวจพื้นที่ครับว่า มีโลหะ ในบริเวณนั้นหนาแน่นเพียงใดครับ แล้วก็ของที่เราต้องการจะหาเป็นแบบใด ที่ ห้า ครับ Iron Bias ครับ เป็นโหมดลับใน Equinox นะครับ มีอยู่ทุกรุ่นครับผม อยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมเรียกมันว่าโหมดลับนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน Recovery Speed นะครับ แต่เราต้องกดฟันเฟืองค้างครับเพื่อน นี่เห็นไหมครับ มันจะมีเครื่องหมายขีดเส้นใต้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วขึ้น เอฟ อี นะครับ การปรับก็เหมือนเช่นเคยครับ บวกลบนะครับ อย่าง Equinox เก้าร้อย นะครับ มี Iron Bias เก้า ระดับนะครับ ซึ่ง เจ้า Iron Bias คือค่าที่ทำให้เครื่องนะครับ ลดการตอบสนองต่อโลหะที่เป็นเหล็กที่อยู่ใต้ดิน ทำไมต้องลดการตอบสนองต่อโลหะเหล็กหรือว่าสนิมครับ เพราะว่า ส่วนมาก เราจะเจอขยะที่เป็นเหล็ก เช่น สนิมนะครับ ตะปู ใช่ไหมฮะ เศษลวดต่างๆ ใน Equinox Series นะครับ จะมีระดับ Iron Bias ไม่เท่ากัน ถ้าเป็นตัว เก้าร้อย นะครับ เขาจะมี แปด ระดับ เราปรับระดับสูงไว้ เช่น ปรับไว้ที่ เจ็ด ที่ แปด เพื่อลดการตอบสนองต่อโลหะเหล็กที่ไม่มีค่าใช่ไหมครับ เราจะได้ไม่ต้องขุด ขยะขึ้นมาเยอะ แล้วในกรณีใดที่เราต้องการปรับค่าต่ำๆ เช่น ปรับไปที่ สอง ที่ สาม ก็เพราะว่าเราต้องการหา โลหะมีค่าชิ้นเล็กๆครับ ที่ค่ามันใกล้เคียงกับเหล็กครับ เราก็ต้องปรับต่ำ เช่นสร้อยคอขนาดเล็กนั่นเองครับ ดังนั้นจึงมีข้อควรระวังครับ ถ้าเราใช้ค่านี้สูงเกินไป เราจะข้ามของมีค่าบางอย่างครับ อย่างสร้อยเล็กๆ หรือว่าโลหะมีค่าชิ้นเล็กๆ แต่ถ้าเราปรับ Iron Bias ต่ำเกินไป เราก็จะเจอสัญญาณรบกวนจากโลหะขยะเหล็ก เยอะขึ้นตามไปนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่แน่ใจว่า Iron Bias ที่เหมาะสมกับหน้างานของเราอยู่ตรงไหน ให้เราตั้งค่าไปที่กลางๆก่อนนะครับ ประมาณ สี่ห้า นะครับ แล้วเราลองเดินดูฮะ หากเพื่อนๆนะครับ ปรับการตั้งค่าได้เหมาะสมแล้วก็อย่าลืมนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพด้วยอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ อย่างเช่นจานเสริมนะครับ จาน Equinox นะครับ ก็มีจานเล็กก็คือจาน หก นิ้วแบบนี้ฮะ จานเล็กแบบนี้ ช่วยในการแกว่งในน้ำนะครับ หรือถ้าหาบนบกก็คือในพื้นที่ขยะเยอะนะครับ มันจะแยกโลหะได้ดีกว่านะฮะ ซึ่งจานมาตรฐานนะครับ เขาจะเป็นเลข สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ทุกรุ่นเลย มีจานเล็กแล้วก็มีจานใหญ่ครับ จานใหญ่คือตัวนี้ ตัวนี้จาน สิบห้า นิ้วนะครับ ช่วยเพิ่มพื้นที่การสแกนนะครับ และโดยหลักการแล้วยิ่งจานใหญ่จะยิ่งหาวัตถุได้ลึกขึ้นนะครับ อุปกรณ์เสริมต่อไปก็คือหูฟังนะครับ หูฟังช่วยให้เราฟังเสียงได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ลดสัญญาณรบกวนจาก ภายนอกนะครับ ในเครื่องของเขาก็มีหูฟังมาให้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าใครลงน้ำนะครับ จะใช้หูฟังกันน้ำเพิ่มก็ได้นะครับ การใส่หูฟังนะครับ บางทีเนี่ยเราจะได้ยินเสียงอ่อนๆ เสียงปลายสัญญาณนะครับ ที่เขาเรียกหางเสียงนะครับ บางคนจะฟังออกนะครับว่าไอ้หางเสียงแบบนี้โลหะใต้ดินคืออะไรนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ ซึ่งเราจะขาดไม่ได้ก็คือตัวชี้เป้านะครับ ตัวชี้เป้ามีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ที่ช่วยให้เราเจอวัตถุได้แม่นยำขึ้น กระชับพื้นที่การค้นหา เพราะบางทีจานใหญ่เจอของเล็กเราไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เราเอาตัวชี้เป้าจี้ไปนะฮะ เราก็จะเจอวัตถุได้เร็วขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือขุดกระเป๋าก็แล้วแต่ตามที่ลูกค้าถนัดตามที่ลูกค้าชอบนะครับครับ และนี่ก็เป็น ห้า เทคนิคนะครับในการเดินเครื่อง Equinox ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่อยากให้เพื่อนๆไปโฟกัสนะครับกับของที่เราจะเจอจนเคร่งเครียดจนเกินไปนะครับ ให้เรา เน้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ มิตรภาพแล้วก็ความสนุกจากการค้นหานะครับ นั่นก็จะทำให้เรามีความสุขกับการเป็นนักล่าสมบัติครับผม